สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ควิซควักใจนะครับ ใน part ที่สองของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ชมที่ติดตามคลิปของ อ่า คลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ เราจะมีคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกอาทิตย์นั่นเองนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะลงวันไหน ตอนนี้คลิปเราเยอะมากสลับกันลงนะครับ จะได้ไม่ทิ้งช่วงให้ผู้ชมได้รอนานนะครับ แล้วก็ควิซควักใจวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาหารเหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาเข้าเหตุการณ์สมมุติในรอบนี้กันเลยครับ เหตุการณ์สมมุติของเรามีอยู่ว่า เมื่อคุณนะครับได้มีโอกาสไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ค้างอยู่ต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ และคุณนะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เพื่อต้องการที่จะทานอาหารเช้าของวันนั้นนะครับ ซึ่ง ซึ่งนะครับทางที่พักได้จัดเตรียมไว้ให้คุณนะครับ คุณคิดว่าที่พักนะครับจะจัดอาหารแบบไหนให้คุณได้ทานเช้านี้ครับ คิดว่าข้อไหนเรามาดูช้อยส์กันเลยนะครับ ช้อยแรกครับ ข้อหนึ่งครับ กาแฟกับขนมปังนะครับ กาแฟกับขนมปังนี่ถือเป็นอาหารที่คุณกินเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อสองครับ เป็นโจ๊กหรือข้าวต้มนั่นเองนะครับ อันนี้อาหารเบาๆนะครับ แล้วข้อหนึ่งอาหารหนักนะครับ แล้วก็สามเป็นข้าวราดแกง อันนี้หนักสุด <laughs> คิดว่าเป็นข้อสามหรือเปล่าสำหรับข้าวราดแกงนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สี่คือที่พักไม่ได้จัดเตรียมอะไรให้คุณเลยนะครับ ข้อนี้พีคมากสำหรับที่อยู่ที่นี่นะครับ คุณคิดว่าข้อไหนครับ อาหารเช้าที่คุณจะได้ทานในที่พักแห่งนี้คือข้อไหนตามที่ที่พักจัดไว้ ทวนช้อยครับ ข้อหนึ่งครับ กาแฟกับขนมปังนะครับ ข้อสอง โจ๊กหรือข้าวต้ม ข้อสามนะครับ ข้าวราดแกง และก็ข้อสี่ ที่พักไม่ได้จัดอะไรให้คุณเลยครับ คิดว่าข้อไหนเลือกช้อยควักใจของคุณได้เลยครับ และก็นะครับเราจะมาเฉลยควิซควักใจในข้อนี้กันนะครับ คำทำนายในข้อนี้ก็คือ จะทายลักษณะนิสัยที่แท้จริงของคุณนั่นเองว่าคุณเป็นคนนิสัยอย่างไรนะครับ คำถามนี้เป็นคำถามหลักจิตวิทยาไม่ใช่ศาสตร์ดูดวงนะครับ เป็นหลักจิตวิทยาล้วนๆนะครับ เรามาเฉลยกันนะครับ ข้อแรกกาแฟกับขนมปังนะครับ ทำนายว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำตัวไม่เหมือนใครนะครับ และชอบการเป็นผู้นำนะครับ มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมากนะครับ ชอบการกระทำมากกว่าคำพูดนั่นเองนะครับ เป็นคนกล้าคิดกล้าทำมากๆนะครับ สำหรับช้อยข้อนี้นะครับ ข้อที่สองครับ ที่เรียกไว้เป็นโจ๊กหรือข้าวต้มนั่นเองอาหารเบานะครับ เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกอยู่เสมอนะครับ เป็นคนที่มีน้ำใจอบอ้อมอารีนะครับ ทำให้เป็นที่หลงรักของเพื่อนฝูงนะครับ เป็นคนที่รู้จักคุณนั่นเองนะครับ คุณเป็นข้อนี้เป็นคนที่ดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับข้อสองนะครับ และก็ข้อที่สามนะครับ ที่เลือกไว้ก็คือข้าวราดแกงนะครับ อ่าเป็นทำนายว่าคือคุณนะครับเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนนะครับ แล้วก็โกรธง่ายแต่ว่าหายเร็วนะครับ หากใครไลฟ์ใส่คุณก่อนเนี่ยคุณจะตอบกลับ ครั้งนั้นทันทีเลยครับโอ้สุดยอดมากสำหรับข้อนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องความรักเนี่ยถ้ารักใครเนี่ยรักจริงแน่นอนนะครับ สุดสุดๆเลยนะครับสำหรับข้อนี้ข้อที่สามนะครับข้าวราดแกงข้อนี้ร้อนแรงมากนะครับใครที่เลือกข้อนี้นะครับ และก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับทางที่พักไม่ได้จัดเตรียมอะไรให้คุณเลยนะครับอาหารเช้าคำทำนายของคุณก็คือคุณนะครับเป็นคนที่ ชอบเก็บตัวนะครับไม่สุงสิงกับใครนั่นเองนะครับทำให้คุณเป็นคนที่อาจจะแบบว่ามีคนรู้จักกับเพื่อนคุณน้อยนะครับเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะครับไม่ค่อยชอบชอบบอกความรู้สึกคนนี้ให้กับคนอื่นได้รับรู้นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะครับข้อนี้ค่อนข้างจะสันโดษและโดดเดี่ยวมากเลยนะครับหาเพื่อนเยอะๆนะครับโอเคนะครับแล้วก็ขอจบคำทำนายจิตวิทยาเพียงเท่านี้สำหรับในโจทย์ข้อนี้นั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับให้ด้วยนะครับจะได้มียอด follow นะครับยอดติดตามเยอะๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสอนาคตอาจจะมีคลิปแจกรางวัลให้ผู้ชมนะครับได้ด้วยนะครับแล้วก็ขอจบการ ทำนายเพียงเท่านี้แล้วมาติดตามกันต่อนะครับได้เรื่อยๆสำหรับควิซควักใจครับสวัสดีครับ